สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ ทุกคนเคยมีความกลัวไหม เราเป็นคนขี้กลัวมาก ในตอนเด็กกลัวแมลง กลัวตอนกลางคืน โดยเฉพาะเรื่องผี แต่วันหนึ่ง ความกลัวพวกนั้นมันก็หายไป เราชื่อขวัญ เป็นแม่ค้าเปิดร้านขายไอติม หรือไอศกรีมนั่นแหละ ขายอยู่หน้าบ้านของตัวเอง มีรสชาติหลากหลาย แต่รสที่ขายดีคือรสกะทิ การเปิดร้านขายไอติมมันเป็นความฝันของเรามาตั้งแต่เด็ก ว่าเราอยากทำอะไรบางอย่างให้คนที่เรารักมีความสุข คนคนนั้นคือคุณยายของเราเอง คุณยายของเราท่านชอบกินไอติมกะทิมาก มันเลยทำให้เราชอบไอติมตามคุณยายไปด้วย แต่ตอนนี้คุณยายของเราท่านเสียไปนานแล้ว ตั้งแต่เราอยู่ม.4 ตอนที่เรายังเป็นเด็ก เราเป็นคนขี้กลัวมาก เราโตมากับยาย ภายในบ้านที่เป็นไม้เก่าๆ เป็นบ้านสองชั้น บ้านของเราตั้งอยู่ท้ายซอยของหมู่บ้าน เป็นทางสามแพร่ง ฐานะทางบ้านของเราตอนนั้นไม่ได้ดีมาก ถือว่าเป็นเด็กยากจนคนหนึ่งเลย เราจำหน้าพ่อไม่ได้ แต่เราจำได้เพียงแค่ว่า แม่ของเราฝากเราไว้กับยาย แล้วออกไปทำงานโดยไม่กลับมาอีกเลย เราถูกเพื่อนแกล้งเป็นประจำตอนไปโรงเรียน เพื่อนชอบล้อเลียนเราว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อแม่ มันชอบแกล้งเอาแมลงมาใส่เพราะรู้ว่าเรากลัว มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังเลิกเรียน เราถูกเพื่อนๆจับขังไว้ในห้องน้ำเก่าของโรงเรียน เรากลัวมาก ทั้งทุบทั้งถีบประตู ร้องขอให้คนช่วย แต่ไม่มีใครได้ยินเราเลย โดยปกติแล้วเราจะเดินกลับบ้านเอง พอโดนขังในห้องน้ำแล้วออกไม่ได้ ภายนอกก็มืดลงเรื่อยๆ แสงอาทิตย์เริ่มหมดไป ถึงเราจะร้องตะโกนแค่ไหนก็ไม่มีใครได้ยิน พอเริ่มมืดก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้น เราร้องไห้จนเหนื่อย แล้วก็หลับไปโดยไม่รู้ตัวด้วยความเพลีย นานเท่าไหร่ไม่รู้ ความรู้สึกของเราตอนนั้นได้ยินเสียง เหมือนเป็นเสียงตะโกนของยายเรา ได้ยินเสียงประตูห้องน้ำเปิดออก รู้สึกเหมือนมีคนมาอุ้ม พร้อมกับเสียงเรียกชื่อเราอยู่เรื่อยๆ เช้าวันรุ่งขึ้น เราตื่นขึ้นมาที่บ้านยาย ตื่นมาด้วยอาการปวดหัว ตัวร้อนเป็นไข้ พอนึกเรื่องที่ถูกจับขังไว้ในห้องน้ำเราก็ร้องไห้ ด้วยความเป็นเด็กตอนนั้นเราทั้งพูดทั้งร้องไห้ฟ้องทุกอย่างกับยายเราว่าเราถูกขังอยู่ในห้องน้ำคนเดียวทั้งมืดและเย็น เรากลัวผีมันน่ากลัวมาก ยายเข้ามากอดลูบหัวเราเบาๆเป็นการปลอบใจ จากนั้นยายก็พูดว่า ไม่ต้องห่วงนะขวัญผีไม่มีหรอก มีแต่คนใจร้ายที่น่ากลัวกว่า แม้คุณยายจะบอกแบบนั้นเราก็ยังกลัวอยู่ พอโตขึ้นเป็นช่วงมัธยม เราก็ยังกลัวผีหรืออะไรที่มันน่ากลัวเหมือนเดิม ตอนมัธยมเราก็นอนกับยาย เราไม่กล้านอนในห้องคนเดียวปิดไฟมืดๆเรารู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่มียายอยู่ด้วย เวลาฝันร้ายเวลาที่ตัวเองรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ยังมีเสียงเรียกกับมืออุ่นๆที่คอยลูบหัวเราทำให้เราสงบลงได้ บ้านไม้เก่าๆดูไม่น่ากลัวเลยเมื่อมียายอยู่ด้วย อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เราจำได้ขึ้นใจ คือตอนที่อยู่ม.3 เราไปเข้าค่ายเดินทางไกลของโรงเรียน โรงเรียนจัดให้พวกเราไปเดินทางไกลที่เขื่อนแห่งหนึ่ง กางเต็นท์นอน ซึ่งทุกอย่างมันก็ปกติดี จนคืนที่สองของการเข้าค่าย โดยปกติแล้วคุณครูจะเดินตรวจตราความเรียบร้อย แต่คืนนั้นในขณะที่เรานอนหลับอยู่ รู้สึกเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเดินอยู่รอบๆเต็นท์ เป็นเสียงเดินลากเท้าเดินแล้วหยุดแล้วก็เดินต่อ มันเดินไปรอบๆเดินไปเต็นท์นั้นทีเต็นท์นี้ทีเหมือนกำลังหาอะไรอยู่ ตอนนั้นเราเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ค่อยออก เรารู้สึกเหมือนเราตื่นอยู่คนเดียว เพื่อนๆในเต็นท์ที่นอนอยู่กับเราอีก3 คนยังนอนนิ่ง เราเหงื่อแตกมือที่กุมอยู่ที่อกก็สั่น ตอนนั้นเราพยายามลืมตาแต่มันทำไม่ได้ เสียงเดินลากเท้าเดินวนกลับมาที่เต็นท์ที่เรานอนอยู่ เสียงลากเท้าไปรอบๆเต็นท์แล้วมาหยุดบนหัวเรา พอเสียงเดินนั้นหยุดลง จากที่เราลืมตามิได้รู้สึกเหมือนผีอำอยู่ๆเราก็ลืมตาตื่นขึ้นเหมือนอะไรที่กดทับไว้หายไป พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นใบหน้าของชายคนหนึ่งเป็นชายแก่กำลังก้มมองดูเราอยู่ เราก็ตกใจกรีดร้องออกมา จากนั้นทุกอย่างรอบตัวก็วุ่นวายไปหมด คุณครูหลายคนวิ่งเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนที่นอนเต็นท์เดียวกันก็ตื่นตกใจ ตอนนั้นเราขวัญเสียมาก เราร้องไห้เหมือนคนบ้า ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เข้ามาในเต็นท์ของเราได้ยังไง พวกคุณครูต่างพากันมาปลอบเรา แต่ก็ไม่เป็นผลเลย เราเอาแต่ร้องไห้เรียกหายาย เพราะทำอะไรไม่ได้ คุณครูก็ให้เราเก็บข้าวของส่วนตัว แล้วส่งเรากลับบ้านในคืนนั้นเลย เหตุการณ์นั้นทำให้เพื่อนที่นอนเต็นท์เดียวกับเราไม่ค่อยชอบขี้หน้าเราเท่าไหร่ บางคนได้ยินแค่เรื่องเล่าเหตุการณ์นั้นของเราก็ไม่ชอบเรา พวกเขานินทาลับหลังและต่อหน้า หาว่าวันที่เข้าค่ายเราทำเพราะอยากกลับบ้านก่อนเพื่อน หาว่าเราเป็นคนขี้โกหก แล้วก็นินทาว่าเราเป็นเด็กขี้แยเหมือนเด็กอนุบาล ตอนนั้นแทบไม่มีใครคบเราเลย เรารู้สึกโดดเดี่ยวมาก แต่พอเรากลับมาถึงบ้านเจอคุณยายที่นั่งรออยู่ บางครั้งคุณยายก็ทำกับข้าวไว้รอเราหลังกลับบ้าน มันทำให้เราคิดว่าไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีคุณยายคอยอยู่ข้างๆ แต่แล้ววันหนึ่ง คุณยายของเราก็ล้มป่วย อาการทรุดลงเรื่อยๆ เราที่ตอนนั้นเป็นแค่เด็กม.ปลาย ก็อยากจะออกจากโรงเรียนเพื่อมาทำงานหาเลี้ยงยาย แต่ยายห้ามเอาไว้ ยายบอกว่า ไม่ต้องมาสนใจคนแก่ๆอย่างยายหรอก ขวัญตั้งใจเรียน จะได้จบไปมีงานดีๆทำได้งานที่มั่นคง เราก็เลยตัดสินใจเรียนต่อให้จบม.ปลาย แต่ก่อนที่เราจะจบ เรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น คุณยายจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ตอนนั้นเราเพียงคนเดียวต้องจัดการดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับงานของยาย คนในหมู่บ้านก็ใจดีมาก ทั้งผู้ใหญ่บ้านและคนในหมู่บ้านต่างพากันมาช่วยงานศพ ตัวของเราณตอนนั้น จากที่เป็นเด็กกลัวผี ตอนนี้กลับอยากเจอ เรานอนในห้องที่เคยนอนกับยาย ปิดไฟนอน มองไปรอบๆห้อง หวังว่าจะเจอกับยายอีก แต่ยายก็ไม่ออกมาให้เห็นเลย เวลาผ่านไปจนมาถึงวันที่3ซึ่งเป็นวันเผา โบราณเชื่อว่าวิญญาณของคนตายจะกลับมาบ้าน เราก็เฝ้ารอยาย คนที่เรารัก คนที่คอยเลี้ยงดูเรา คนที่คอยโอบกอดเราด้วยความรักและเป็นห่วง ในวันนั้นช่วงเวลาประมาณเที่ยงเป็นช่วงที่ชาวบ้านกำลังเตรียมตัวช่วยกันขนย้ายร่างของยายไปที่วัดเพื่อทำการฌาปนกิจ อยู่ๆก็มีคนคนหนึ่งกลับมาที่บ้าน เป็นคนที่เราลืมหน้าลืมชื่อไปแล้ว เธอคนนั้นพูดแทนตัวเองกับเราว่าแม่ พอได้ยินเราก็ทำตัวไม่ถูก แม่มากับครอบครัวใหม่ที่มีลูกติด เป็นลูกเด็กผู้ชายอายุประมาณ10 ขวบ ครอบครัวนั้นขนของมาเยอะมาก ผู้หญิงที่เรียกตัวเองว่าเป็นแม่เราไม่ได้เข้ามาทักทายเรา เธอไม่ได้เข้ามากอดหรือแสดงความเสียใจ การกลับมาบ้านของแม่ครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง ช่วงเวลาบ่ายโมงเราตั้งขบวนเดินแห่งานศพจากที่บ้านไปที่วัด ผู้ใหญ่บ้านให้เราถือรูปของยายเพราะเราเป็นหลานที่คุณยายเลี้ยงดูมา เป็นคนที่อยู่ด้วยกับคุณยายมาตั้งแต่จำความได้ พอแม่ของเราเห็นรูปที่เราถืออยู่ก็เข้ามาแย่ง แล้วเธอก็บอกว่า ไปไกลๆไป นี่รูปของแม่ฉัน ฉันจะถือเอง แกไปเดินข้างหลังไป พอเห็นแม่พูดอย่างนั้นเรารู้ทันทีเลยว่าแม่ไม่ได้รักเรา การกลับมาครั้งนี้มันต้องมีอะไรบางอย่าง ผู้ใหญ่บ้านที่เห็นก็พยายามอธิบายกับแม่ว่า คนที่ถือรูปต้องเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนตายมากที่สุด แต่แม่ก็ไม่ฟัง แถมยังเถียงไปอีกว่า เราเป็นแค่หลานไม่ใช่ลูกในไส้ คนที่ควรถือรูปควรเป็นลูกสาวอย่างเธอ ผู้ใหญ่บ้านขี้เกียจจะเถียงด้วยก็เลยพาเราไปเดินข้างๆโลงศพของยายแทน หลังเสร็จจากพิธีเผาศพของยาย ผู้ใหญ่บ้านก็มาส่งเราที่บ้าน ตอนนั้นเราเห็นว่าผู้หญิงที่เรียกตัวเองว่าแม่กำลังรื้อค้นบ้านของยายอยู่ ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปห้ามถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมรื้อของจนเละเทะแบบนี้ แม่ของเราหันกลับมาตวาดใส่ผู้ใหญ่บ้านว่าไม่ต้องมาเสือกเรื่องของคนอื่น คำนั้นทำให้เราตกใจมาก แล้วพ่อเลี้ยงสามีใหม่ของแม่ก็หยิบโยนของของเราใส่กระเป๋า เสร็จแล้วก็โยนมาให้เรา บอกให้เราไปหาที่อยู่อื่นเพราะที่นี่เป็นบ้านของพวกเขา ผู้ใหญ่บ้านที่เห็นอย่างนั้นเริ่มรู้สึกโกรธ ชาวบ้านที่อยู่รอบๆที่ได้ยินต่างพากันมามุงดู เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม เรากำลังจะถูกแย่งทุกอย่างไป พวกเขากำลังไล่เราออกจากบ้านที่เราอยู่มากับยายตั้งแต่เด็ก เราได้แต่ร้องไห้ตะโกนด่าไม่สนใครหน้าไหนทั้งสิ้น ด่าผู้หญิงที่เป็นแม่ ด่าพ่อเลี้ยงที่เป็นใครก็ไม่รู้ พอแม่ได้ยินก็เข้ามาทำร้ายเราทั้งเตะทั้งตี ผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาแยกแล้วพาเราออกจากตรงนั้นก่อน ผู้ใหญ่บ้านใจดีให้เราไปนอนในห้องภรรยาของเขา ส่วนเขากับภรรยาไปนอนห้องเดียวกัน ผู้คนในหมู่บ้านรวมถึงผู้ใหญ่บ้านคงเวทนาเราที่เราไม่มีที่ซุกหัวนอนอีก ถึงอยากจะช่วยแต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงได้ ตกดึกคืนนั้นเราร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรานอนแล้วผ้าห่มคลุมตัว พูดกับตัวเองซ้ำๆพร่ำเพ้อถึงยาย
ถ้ายายยังอยู่หนูคงไม่เป็นอย่างนี้ ยายกลับมาหาหนูได้ไหม ตอนนี้หนูไม่เหลืออะไร หนูไม่เหลือใครแล้ว
เราร้องไห้สะอึกสะอื้น ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเหมือนมีมือของใครบางคนมาลูบหัวเรา มือนั้นลูบหัวเราอย่างช้าๆแล้วร้องเพลงกล่อมเราเป็นเพลงที่เราเคยได้ฟังตั้งแต่ยังเด็ก เราจำได้ว่ามันเป็นเพลงกล่อมที่ยายมักจะร้องให้เราฟัง ตอนที่เรากำลังเคลิ้มใกล้จะหลับ ความทรงจำต่างๆที่เคยมีอยู่กับยายก็หลั่งไหลเข้ามา ความอบอุ่นที่เคยได้รับจากอ้อมกอดยาย ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแม้ในวันที่ฝนตกหรือเหน็บหนาว ซึ่งตอนนี้มันเหลือเพียงแค่ความทรงจำ พอตื่นเช้ามาเราพบกับอากาศสดชื่นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เรารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจะดีขึ้น พอภรรยาของผู้ใหญ่บ้านเห็นเราตื่นแกก็รีบเข้ามาหาแล้วบอกว่า เมื่อคืนเกิดเรื่องวุ่นวายที่บ้านของยายเรา ตอนนี้บ้านยายไม่มีใครอยู่แล้ว มีเพียงข้าวของกระจัดกระจาย ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปดูให้แล้วไม่มีอะไรเสียหายมาก ส่วนข้าวของเครื่องใช้ที่แม่ของเราขนมากับครอบครัวใหม่ก็หายไปหมด หายไปทั้งคนทั้งของเลย ซึ่งคนที่อยู่ข้างบ้านยายเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนฝนตกหนักลมแรงมาก แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตากฝน เสียงเท้าดังมากเดินเข้าไปในบ้านของคุณยาย จากนั้นก็เริ่มมีเสียงเอะอะโวยวาย มีเสียงร้องไห้ของเด็ก เขาได้ยินเสียงของผู้หญิงแก่ๆพูดว่า มึงกล้าดียังไงมาตีหลานสาวกู กูเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่มึงเอามาทิ้งไว้กับกู กูรักของกู หลานกูควรได้ถือรูปกูไม่ใช่มึง มึงมาลูกเนรคุณ เอาผัวมึงกับลูกมึงออกไปจากบ้านกู ตอนนี้มันเป็นบ้านของหลานกูแล้ว คนข้างบ้านได้ยินเสียงร้องไห้ แล้วก็มีเสียงวิ่งลงบันได มีเสียงอะไรบางอย่างตกบันได พร้อมกับเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของผู้ชาย มีเสียงร้องไห้ของเด็ก คนข้างบ้านรู้สึกสงสัยก็เปิดหน้าต่างออกมาดู มองขึ้นไปชั้นสอง เห็นเป็นห้องที่ยายนอนกับเรา คนข้างบ้านบอกว่า เห็นยายของเรายืนมองแม่ของเรากับครอบครัววิ่งหนีไป พอคนข้างบ้านละสายตาไปมองพวกที่วิ่งออกไปนอกบ้าน แล้วหันกลับมาอีกที ก็เห็นยายยืนจ้องหน้ามองมาจากชั้นสอง ตอนนั้นฝนก็ยังตกอยู่ ตกดังมาก แต่คนข้างบ้านบอกว่าได้ยินยายพูดกับเขาชัดเจนเลย ไปพาขวัญกลับมาบ้านหน่อยนะ ซึ่งเขาก็ตกใจมาก พูดอะไรไม่ออก แต่สักพักสติก็กลับมา เพราะเขารู้เจตนาของยายดี ว่ายายไม่ได้มาร้าย นั่นคือสิ่งที่คนข้างบ้านเล่าให้ภรรยาผู้ใหญ่บ้านฟัง แล้วแกก็มาเล่าให้เราฟังอีกทีหนึ่ง เราเก็บของกลับไปที่บ้าน แล้วก็เป็นอย่างที่ภรรยาผู้ใหญ่บ้านเล่าให้เราฟังจริงๆ บ้านเละเทะมาก มีบางอย่างพังเสียหาย แต่ไม่มีอะไรหายไป เราเดินเข้าไปในบ้าน เจอรูปของยายที่ตกอยู่ เราก้มหยิบรูปของคุณยายเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขน ร้องไห้ ถึงแม้ว่ายายจะจากเราไปแล้ว เราก็ยังหวังลึกๆว่าสักวันจะได้พบกับยายอีก แต่สิ่งที่เราเจอหลังจากนั้นมีแต่ความว่างเปล่าของบ้านที่เราพักอยู่เพียงลำพัง ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีมือที่อบอุ่นเหมือนแต่ก่อน สิ่งที่เราเคยหวาดกลัวมาตลอด กลายเป็นสิ่งเดียวที่เราเฝ้ารอ เรารอยายให้กลับมาหาไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม แต่มันก็ไม่มีวันเป็นจริงไปได้ ซึ่งเรายังอยู่ที่เดิมในบ้านไม้สองชั้นเก่าๆ ในทุกๆวันถึงแม้มันจะเหงา แต่ทุกคนในหมู่บ้านก็ใจดี คอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอด พวกเขาแวะเวียนเข้ามาหา มาพูดคุย ทำให้เรารู้สึกได้ว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว จนสุดท้ายบ้านหลังนี้ก็ตกเป็นของเรา ตอนนี้เราขายบ้านหลังนั้นไปแล้วย้ายมาหาที่อยู่ใหม่ แต่เราก็แวะเวียนไปเยี่ยมหมู่บ้านนั้นอยู่บ่อยๆถึงแม้ว่าบ้านตรงนั้นจะถูกทุบทิ้งไปทำอย่างอื่น แต่ความทรงจำของเรากับยายยังคงอยู่ในหัวใจเราเสมอ เรายังคิดถึงช่วงเวลาที่เคยมี แต่เราเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันฉุดรั้งเราไว้กับอดีตเดิมๆเราจะก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่เพื่อเลิม แต่เพื่อให้ความรักของยายเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเราไปต่ออย่างเข้มแข็ง เราเชื่อว่าถ้ายายยังอยู่ตรงไหนสักแห่ง ยายคงเห็นเรายิ้มไม่ใช่เฝ้าหมกมุ่นอยู่กับความโศกเศร้า เราจึงเลือกที่จะปล่อยวาง ไม่ใช่เพราะความทรงจำไม่มีค่า แต่เพราะเราอยากให้ยายวางใจ ว่าตัวของเราจะไม่จมอยู่กับอดีตและใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้าอย่างที่ยายหวังให้เราทำเสมอ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง